เขาไม่เหมือนกับเรานะ แต่พอทอดออกมาเป็นรูปนี้
เฮ้ยนอนเอาถ้วยให้นักข่าวชิมหน่อย ใส่จานนี่ก็ได้นอนเลย
ไม่นะอธิบายก่อนดิสองอย่างเลยอันนู้นอะไร
หน้าไม่ทัน แล้ว
ตำบลกาหลง และกลุ่มเกษตรกรตำบลบางยะแพรก ให้แก่ชาวประมงชายฝั่งพื้นบ้านใน และไม่ทำการประมงในช่วงฤดูหอยลงทะเล การลักลอบทำการประมงที่ผิดกฎหมายทำการสำรวจปริมาณความชุกชุม และเหตุการฟื้นฟูและอนุรักษ์หอยพิมพ์ให้เป็นแหล่ง
ปีหนึ่งพันกว่าล้านเรามากที่สุดในประเทศไทย ตอนนี้เราแพ้นคร แต่เวลาเขาไปทำกะปิเนี่ยเคยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนี่ทำไมรณรงค์ขณะนี้ยังไม่ได้นะทำให้ครบวงจรนะครับ การอนุรักษ์หรือการเปลี่ยน ตัวที่สามแฮนด์มือนะครับ การอนุรักษ์
เขาว่ากันไปนะครับ แต่แน่ๆกระบวนการหลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของการจัดงานและการ สองพันเมตรก็ได้มีการทำประชาวิจารณ์ไปแล้วนะครับ ครับ เรียนท่าน อภิชาติโตติดเวช ท่านอดีตสสท่านนายกสมาคมประมง ชาวตำบลกาหลงครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีการ มาในชุด
เอาไฟประกอบ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าเดือนออกไป อันนี้มันไม่ ท้องขึ้นแล้วหอยไหมเนี่ย ใจกุมภามกรา